กบเล็กกบใหญ่ เฮ้ย กบตัวใหญ่ว้าโดนเขมือบเปิดพัดลมอุ้ยบินครับผมว้า โดนเสียบพุง เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Fate Puzzle ใช้สมองแก้ไขปริศนาสุดอันตราย นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องดูสถานการณ์ต่างๆ ในแต่ละด่าน แก้ปัญหาด้วยมันสมองของเรา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่นั้นจะสามารถแก้ปัญหาอะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้นี่จะมีความน่าสนุกตื่นเต้นขนาดไหน ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋แก้ปัญหาในวันนี้กันด้วยนะ เริ่มมานะครับผมไม่หยิบระเบิดลงไปในอ่าง ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ยาพิษลงไปหน่อยสิหุยนี่มันสบู่โอ้ยฟองอย่างฟอดนี่ดูสิ ไม่มีอะไรหุยนี่มันเอาผ้าออกครับผม แล้วก็ไดร์เป่าผมหย่อนลงไป อย่าไฟดูดตาย เฮ้ยเราเป็นคนเก็บวิญญาณอย่างนั้นล่ะเลเวลที่2แม่จะจัดการเจ้านี่ยังไงกันดีนะเอามีดไปตัดเค้กละกัน ถือมีดดูสิเฮ้ยปักหัวใครวะเนี่ยเฮือ โอ้โหซ่อนตัวในเค้กอันตรายนะเนี่ยห้ามทำตามครับผมคนผ่านี่ไม่รู้ตัวเลยนะว่ามีคนซ่อนอยู่คราวนี้นักมวยต่อยมวย เอาลูกบอลไปเล่น มาเฮ้ยนี่มัน Energy Drink เอือกเอือกว้าต่อยรัวๆได้ครับผมอุ้ยเฮ้ยกระแทกหน้าตายเก็บวิญญาณไปได้อีกหนึ่งตัวโอ้โหเลือดนองพื้นเราจะขนเงินไปไหนเอ่ยลองดูซิเอาเงินไปไว้ที่รางรถไฟเพื่อให้มันตื่นเต้นไอ้โอ้โดนรถทับ ไปพร้อมเงินโอ้โหตัวแบนวิงการเดียมเรดิโอซาแฮร์รี่พอตเตอร์กำลังใช้คาถาเวทมนต์เดี๋ยวเราจะหยิบไม้กระบองมาให้เขาถือ ไม่ถือผมเอาให้กบไม่ได้เอากบ เอาไปให้อุ้ยเสกเป็นกบกบเล็กกบใหญ่เฮ้ยกบตัวใหญ่ว้าโดนเขมือบแฮร์รี่ไม่รอดสไปเดอร์แมนกำลังฝึกเล็งเป้า มีค้อนอุ้ยอุปกรณ์เครื่องมือลองใช้ดูสิไม่น่าจะมีผล นี่ยิงใยแบบว่าใยเหนียวเพิ่มกาวเข้าไปติดกาวที่เป้าชึบกระเด้งเข้าหน้าสไปเดอร์แมนตาย <laughs> โดนเป้าก็ตายแล้วนะโอ้ยหญิงสาวคนนี้กำลัง เดินเล่นไม่รู้ตัวอุ้ยมีป้ายประกาศจับด้านหลังถ้าใส่หมวกนี่น่าจะเนียนเลยนะ นี่เป็นคนที่ตามล่าอยู่ปุ้ง โอ้โห ล่าค่าหัวครับผม กำลังฟิตเด็ดแบบสบายใจกินน้ำไหม เอาไปถือเอ้าจะให้ผู้หญิงผู้ชายกินเฉยถ้าแบบว่าเอาป้ายนี้ออก ติดไว้นี่ก่อนห้ามเล่นอันนี้ เล่นอีกอันก็ได้แต่อันนี้น่าจะชำรุด ว้ายโอ้ยมันเร็วเกินเฮือ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะซินเดอเรลล่ากับรถฟักทองถ้าเที่ยงคืนเมื่อไหร่ปุ๊บทุกอย่างจะหายไป รองเท้าแก้วใส่ไหมไม่ใส่ตะเกียง ไม่ถือปรับนาฬิกาให้เป็นเที่ยงคืน นั่นแหละเฮ้ยหายอ้าวมันหนีผัวโอ้โหตายเลยเพื่อนชายคนหนึ่งกำลังแม่จะกดน้ำแต่ว่าตู้มันยังไม่เปิดเสียบปลั๊กไปก่อน เดินมาหยอดเหรียญกันดีกว่า กริง อุ้ยเหรียญอ้ายกระเด้งเข้าคอ โอ้โหทำไมมันตายง่ายเหลือเกินคนเราอุ้ยกายกรรมแม่กำลังแบบว่า เอาสิ่งหนักๆทับเชือกเอาไว้อยู่ถ้าเรายก เฮ้ยอันไหนได้บ้างอู้อันนี้ นี่วางไว้นี่แล้วก็เอากุญแจมาไขฟรึบได้หูกรรไกรมาตัดเชือกว้า เรียบร้อยเป็นวิญญาณโอ้คาวบอยกำลังยิงเป้าไม่โดนสักนิดใบประกาศจับไม่น่ามีผล เฮ้ยหนังสติ๊กนายลองใช้ดูสิ ไปใช้หน่อย เฮ้ยปุ๊ก ยิงไปไหนก็ไม่รู้เกือกม้าครับผมเอามาใส่ได้ไหมนะ ต้องทำยังไงก็ไม่รู้กระบองเพชรขอลองใช้ตัวช่วยกันนิดหนึ่งเฮ้ยเอาเกือกม้ามาไว้ที่ตรงนี้ ฟราบเล็งยิงกระเด้งวิ่งเขาเสียบหัวโอ้โหเกือกม้ากระเด็นหัวกะโหลกสัตว์ลงมาเสียบหัวโอ้โหขั้นตอนโคตรซับซ้อนชายคนนี้กำลังจะเตะบอลอุ้ยมีปุ่มอยู่ด้วย กดปุ่มไอ้โอ้โหประตูปิดแล้วไปยืนอะไรตรงประตูก็ไม่รู้เลเวล14อยู่ในพิพิธภัณฑ์หุ่นตัวนี้สวยเหลือเกินส่วนด้านขวาก็มีกุญแจล็อกเอาไว้อยู่ ลองดึงดาบขึ้นมาหน่อยสิ นี่ถือดาบเล่นไม่ได้ ฟันกระจกก็ไม่ได้ครับผมเอ้ยมันมีโอ้โหกุญแจอยู่ในรูปใครจะไปเห็นโคตรเนียนไขกุญแจ แล้วก็เอาอันนี้ออก ระบบรักษาความปลอดภัย เลเซอร์ตัดหัวอุ้ยกำลังกินบาร์บีคิว อร่อยเลยนะเพื่อนตอนนี้นี่อุปกรณ์รอบตัวโคตรน่ากลัวทุกอย่างเราจะต้องเอากรรไกรนี้ตัดด้านบนเพื่อให้หล่นมาโอ้ยตกใจโดนกับดักหมีเฮือ กำลังแบบว่าอาบแดดสบายใจเลยนะเดี๋ยวเราจะต้อง กองทรายนี้ทำอะไรไม่ได้ที่ขุดอุ้ยเป็นพัดลม เปิดพัดลมอุ้ยบินนะผม <laughs> ว้า โดนเสียบพุงอุ้ยพัดลมอะไรวะเนี่ยพัดลมปลิวได้ขนาดนี้แม่น่าซื้อมาใช้ที่บ้านกระโดดกระเด้ง สมออยู่ด้านหลังนี่รับรองต้องเกี่ยวหัวแน่นอนเอาก้อนหินไปถือได้ไหมนะ มาถือก้อนหิน ก็หูยโยนทิ้งไม่มีผลอะไร หยิบสมอไม่น่าจะได้เฮ้ยเอาขาหล่น เสียบตาโอ้โหดึงขาไปอันหนึ่งแม่องศาเสียบตาพอดีร้านขายปืนนี่มันแม่นายอำเภอมีปืนเก็บเอาไว้อยู่ เอาไปถือไม่ได้ครับผมเอาป้ายอันนี้อุ้ยเฮ้ยวันเทสมีคนอุ้ยล่าอีกแล้วโอ้ยนึกว่าเป็นเป้าหมายห้ามเอาลูกไปใช้ซีสัวนี่มันลอร์ดวอนเดอมอร์โอ้ยกำลังแบบว่าซ้อมเป้าแฮร์รี่พอตเตอร์เราจะเอามีด มาให้ถือไม่ได้ กรีดรูปไม่ได้ครับผม เอารูปอื่นมาใส่แทนได้ไหมนะ นี่มันลอน เฮอร์ไมโอนี่มีกระจกอยู่ด้านบน นี่เอากระจกสะท้อนเวทเฮือ <laughs> ตายสิเพื่อนชายคนนี้กำลังแม่จะจับลูกโป่งนี่มันผ้าอะไรเอ่ยหลุมด้านหลังนี่เดี๋ยวรับรองเลยว่าต้องตกหลุมแน่นอน ตัดลูกโป่งทิ้ง ได้ไหมนะไม่ได้จิ้มลูกโป่งก็ไม่ได้เอากรรไกรไปถือเอาค้อนไปถือ เอาผ้าไปเช็ดเฮ้ยคุมนึกว่าผีว้าตกน้ำจมน้ำตายนี่มันโอ้จะมาล่าสมบัติในสุสานเจอมัมมี่ผู้เฝ้าสุสานอุ้ยไอ้เปิดดวงตาออก โดนพลังอาถรรพ์แม่คำสาปมัมมี่โอ้โหเฮอร์ไมโอนี่กำลังต้มยามาใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมลงไปอุ้ย ไม่มีอะไร เอาแมงมุม ลงมาให้ตกใจเฮ้ยก่อกำเนิดแมงมุมยักษ์ว้ายโดนฉกโอ้โห กำลังปรุงยาตัวใหญ่อยู่งั้นเหรอสโนไวท์กับคนแคระโดนแอปเปิลพิษสลบไปแล้วใช่ไหมมีนกอยู่นกขี้ ว้ายนกขี้ใส่หัว มาเราก็เอาขวานไปตัดต้นไม้แบบนี้ได้ไหมนะมีแอปเปิลหล่นลงมาครับผม ไม่มีผล คนแคะไปยืนด้านบน ได้ไหมนะได้อยู่ว้ายกิ่งไม้ตกใส่หน้าโอ้โหทำเพื่ออะไร กำลังพูดคุยกับคนด้านล่างเอาไขควงไปไข นี่ได้ไหมนะ น็อตหลุดโอ้ยล่วงแล้วก็เสียบหัวโอ้โหระเบียงโคตรน่ากลัว รูปกำลังเอียงๆแล้วก็มีรูปปั้นเหมือนแบบว่าพร้อมจะให้รูปตกใส่ มาล่วงครับผม แล้วก็รูปปั้นนี้ เฮ้ย เหมือนขาจะหัก นี่ เอาละขาโยก โอ้โห หล่นใส่หัว ต้องสังเกตดีๆนะเกมนี้ ยิงเป้าโจ ฮ่าฮ่าเป็นไง เดี๋ยวเราก็ดูกระเป๋าสิ ไม่น่ามีอะไรนะ กระเป๋าเดินป่า เราจะให้เจ้านี่ ยิงแบบว่าลังผึ้งครับผม ด้วยการเอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ มา อุ้ย โอ้ย เล็งไม่ทันมองไอ้โดนผึ้งต่อย เหล็กในเต็มหน้า ดาร์ธเวเดอร์กำลังเล่นไฟฉาย แม่จ่อเข้าหน้าแบบนี้ ไฟฉายคล้ายๆกับ lightsaber เลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาสับเปลี่ยน รับรองว่าจิ้มหน้าแหก เอ้ย จืดเหือ โอ้ย เล่นไฟฉายไม่รู้เรื่อง ปั๊มนี้กำลังเติมน้ำมัน ห้ามสูบบุหรี่ ถ้าเราเอาบุหรี่ออก จะมีคนสูบบุหรี่ไหมนะ เอาบุหรี่ไปสูบแล้วกัน สูบเลยเพื่อน เฮ้ย รับรองว่าเดี๋ยวต้องมีการไฟลุก ไฟไหม้ ปั๊มระเบิด เหือ ไปกางเต็นท์ โอ้โห ไม่นอนด้านในด้วยนะ นอนด้านนอก เราจะทำการจุดตะเกียงให้ความอบอุ่น นี่ เอาตะเกียงเข้าไปในเต็นท์ได้ไหมนะ เดี๋ยวคงจะไฟไหม้ครับผม สูบลมเข้าไป นี่ ในแบบว่าถุงนอน อุ้ย ควบแน่น ว้าย หายใจไม่ออก โอ้โห ถุงนอนทำไมน่ากลัว เจ้าคนนี้นี่มาพายเรืออยู่คนเดียว แว่นขยาย ส่องกลับ นี่ ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย ส่องเข้ามา ว้าย ไฟเผา โอ้โห โคตรเวอร์ แม่เกมกระตุกขออภัยกันด้วยทุกคนเอ้ย ยกน้ำหนัก ไปยกไกลๆก็ไม่ได้นะ ต้องอยู่ใกล้ๆกับคนกำลังโยคะ เพิ่มน้ำหนัก 50 กิโล เพื่อให้เสียสมดุล ว้าย ไม่ทับหัวแบน โอ้โห ตาหลุด เฮ้ย ฉันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> โอ้ ด่านนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ลองเปิดตรงนี้ดู มีรีโมทอีกแล้ว ปิดประตูใส่หน้า อ้าย ลงรถ พุ่งเข้ามาใส่ นี่มันธานอส ต้องเอาอันนี้มาเกี่ยวกับลูกโป่ง เฮ้ย ลอยได้อยู่ จากนั้นปาเป้า ปาเป้าลูกโป่ง มา โอ้โห กระแทกใส่หัว ส่วนคนนี้นี่ทำอะไรอยู่นะ ข้างล่างพื้นเหมือนจะมีรู เจาะรูที่พื้น อ้าว ซาสึเกะ โอ้โห ใช้ดาบ นี่โจ เฮ้ย แล้วก็ น้ำเต้ากาอาละ เฮ้ย นินจาถอนตัว ไอ้โดนแบบมีดฟันมีดจิ้ม ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ฉันติดเกาะ เอาแบบว่าไฟแช็กไปเผา เฮ้ย จุดไฟขอความช่วยเหลือ ไอ้กล่องช่วยเหลือหล่นใส่หัว นี่ตุ๊กตาตัวนี้จะมีแบบว่าพวกลูกอมหรืออะไรอยู่ข้างในใช่ไหมเราเปลี่ยนให้เป็นโคบาสิ นี่เจาะไม่ได้ครับผมเปิดถังขยะมีกล้วย นี่ลื่นกล้วยโอ้ ไม้เสียบ สยองโต๊ะพนันเดี๋ยวเราก็ทำการหมุนรูเล็ต เอ้ยโอ้โหเงินหายหมุนอีกทีหนึ่งฟรึบโอ้ยเงินหายอีกเล่นพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะทุกคน แม่มีแต่เสีย ไอ้ไม่ไหวหัวใจวาย แพ้พนันบ่อยๆเครียดหญิงสาวที่อยู่ในป่าอุ้ยสุสานกำลังแบบถล่มครับผม เฮ้ยซอมบี้ขึ้นมาแล้วว้า ช็อกตายหญิงสาวกำลังเล่นน้ำ เดี๋ยวเราก็เทสารเคมีลงไป อู้น้ำเขียวเฮ้ยแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นสงสัยต้องถอดจุกออก โอ้ยกลายเป็นน้ำตื้น ว้ายขาหักตายครับผมโอ้โห โอเคนะครับผมแม่สำหรับในคราวนี้นี่เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะแม่คล้ายๆเกม Death Incoming กันเลยเกมนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะลองเล่นกันดูก็ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยนะไว้จะมาแนะนำเกมสนุกๆกันอีกสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ